สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาดูสวนปาล์มกันนะคะ สวนปาล์มนี้ดกมากเลยค่ะ จะเห็นว่ามีลูกรอบคอเลยนะคะ ดกแล้วก็ทลายใหญ่มากเลยค่ะ สีแดงนี่พร้อมที่จะตัดขายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ชมเดี๋ยวเราจะให้ชมไปรอบๆต้นนะคะ ดกทั้งสวนนะคะ เนี่ยดูค่ะว่าความดกของปาล์มพันธุ์นี้นะคะ สุดยอดของปาล์มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครจะสนใจปลูกปาล์มนะคะ จะต้องมาศึกษาก่อนค่ะ มาดูก่อนนะคะ ว่าเราจะปลูกพันธุ์ไหนดีค่ะ พันธุ์ที่ดกนะคะแล้วให้ผลผลิตเรา 100% เนี่ยค่ะ ดูทลายสิคะ ใหญ่มาก ทลายตอนนี้ก็อยู่ที่ 30 กิโลแล้วนะคะ ตอนนี้ปาล์มที่นี่ก็คือ 4 ปีกับ 5 เดือนนะคะ จะเห็นว่าดกเนี่ยค่ะ หนูจะแพนให้ดู รอบๆต้นนะคะ เนี่ย ว่ามันดกตลอดเลยค่ะ เป็นอย่างนี้ทั้งสวนนะคะ แล้วทลายใหญ่มากค่ะ จะเห็นว่าดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสวนแล้วก็รอบต้นนะคะ ทลายหนึ่งตก 30 กิโลได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ จะเห็นว่านี่ลำต้นนะคะลำต้น ไม่สูงนะคะ เป็นต้นเตี้ยใบทางสั้นนะคะ พันธุ์นี้ ดกมากค่ะ แล้วทลายใหญ่ แน่นตึ๊บเลย หนักมากนะคะ ปาล์มพันธุ์นี้ค่ะ ถ้าเกษตรกรท่านใดจะสนใจที่จะปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ อยากให้มาเที่ยวชมสวนนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูในสวนปาล์มสวนนี้ได้เลยค่ะ ว่าเขาปลูกยังไง พันธุ์ไหน การปลูกทำยังไงนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ปลูกปาล์มนี่ง่ายมากค่ะ เขาอยู่ที่ อำเภอบึงสามัคคีนะคะ บ้านเลขที่ 95 หมู่ 6 ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคี บ้านหัวทุ่งนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เดี๋ยววันที่ 18 เดือน กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ เขาจะมีจัดประชุมนะคะ ทางบริษัทเขามีพันธุ์ปาล์มให้ไปปลูก โดยที่ยังไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ไปปลูกกันเลยค่ะ ปลูกก่อนค่ะ นะคะ ที่ดกปาล์มพันธุ์ที่ดกเนี่ยค่ะ มาศึกษาได้เลยเขามีจัดประชุมเรื่องปาล์มกันนะคะ เกษตรกรที่ว่าจะสนใจปลูก จะปลูกปาล์มหรือว่าปลูกแล้วก็ มาคุยได้ค่ะ เรามีปัญหาอะไรปลูกยังไง เราถึงจะได้ผลผลิต 100% นะคะ เนี่ยค่ะมาเที่ยวชมสวนนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ ติดต่อที่เบอร์ 0818444420 นะคะ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรศัพท์มาก่อนได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ